はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมก็ได้เข้าสู่เกม Oxygen Not Included ไม่รวมออกซิเจนใน part ที่ 23 ดาว Volcanea นะครับ ก็ครั้งก่อนหน้านี้เราก็ได้มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของตัวห้องน้ำแล้วก็ได้มีการทำห้องอาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งจากครั้งก่อนนะครับรู้สึกว่าผมจะมีการทิ้งปัญหาไปเรื่องหนึ่งซึ่งก็ต้องมาแก้ไขกันใน part นี้ด้วยนะครับ นั่นก็คือใครจำตำแหน่งนี้ได้บ้าง ตรงนี้จะเป็นจุดที่เคยมีเครื่องบำบัดน้ำเน่าใช่ไหมครับ ซึ่งตอนที่เรามีการทุบในเรื่องของสิ่งก่อสร้างที่แบบว่ามีเรื่องของเหลวอยู่ข้างในเนี่ย มันก็จะออกมาในลักษณะของตัวขวดด้วยเหมือนกัน แต่ว่าทีนี้น้ำตรงนี้นะครับ มันเคยเป็นน้ำเน่าที่จะมีเรื่องของตัวเชื้อโรค ซึ่งมันก็มีน้ำเน่าที่แบบมีเชื้อโรคติดออกมาด้วย แล้วทีนี้นะครับสารพันก็เอาไปเททิ้งเอาไว้ตรงนี้ ซึ่งผมเคยวางที่เทขวดเอาไว้ แล้วก็เอามาเทไว้ข้างล่างใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนนี้บริเวณข้างล่างนี้นะครับ ปรากฏว่ามีน้ำเน่าที่มีเรื่องเกี่ยวกับตัวเชื้อโรคอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ทีเนี้ยตรงนี้มันเป็นน้ำเน่าใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าเรามาดูข้อมูลของเรื่องอาหารเป็นพิษ อาหารเป็นพิษไหนดูซิ อาหารเป็นพิษนะครับ บอกว่ามันจะมีการเพิ่มจำนวนในน้ำเน่านั่นเองนะครับ หมายความว่าตรงบริเวณนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังมีเชื้อโรคแบบว่ายังไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าถ้าเราปล่อยเวลาผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตรงบริเวณนี้ที่แบบว่ามีน้ำเน่าเนี่ย มันก็จะเต็มไปด้วยในเรื่องของเชื้อโรคนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้มันมีเชื้อโรค เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะทำการสูบน้ำตรงนี้ออกไปให้หมดเลยนะครับ ซึ่งจะสูบไปไหนล่ะ ก็แน่นอนนะครับว่ามันก็คือตรงบริเวณห้องที่เราใช้ในการปั่นพลังงานไฟฟ้านะครับ ก็คือผมจะทำการวางตัวเครื่องปั๊มน้ำแล้วก็ทำการสูบมันออกไป แล้วก็ให้มันเข้าไปที่ระบบที่เราใช้ในการปั่นพลังงานไฟฟ้าตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือตอนเนี้ยปริมาณไอน้ำเรียกได้ว่าค่อนข้างจะน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ถือโอกาสเป็นการเพิ่มในเรื่องของปริมาณน้ำไปเลยนะครับ โอเคงั้นก็มาเริ่มกันเลย ตรงนี้ผมก็มีการตอบอะไรเพิ่มเติมมา จากนั้นเราก็แค่ทำการวางเครื่องสูบปั๊มของเหลวเข้าไปสักเครื่องนึง จากนั้นก็ทำการต่อท่อน้ำให้มันเชื่อมไปจนถึงตรงไหนดีให้เชื่อมถึงตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็คือจะเป็นท่อน้ำที่เราต่อให้กับในเรื่องของระบบสุขา แล้วก็ระบบห้องน้ำเนี่ย มันก็จะปล่อยไปที่ห้องนี้อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้การก่อสร้างก็ใกล้จะเสร็จเต็มทีแล้วนะครับ เหลือแค่บริเวณข้างล่างเท่านั้น ซึ่งตรงนี้ก็จะมีการต่อระบบไฟฟ้านะครับ ให้มันมาเชื่อมกับตรงจุดที่เป็นหม้อแปลงไฟฟ้าบริเวณตรงกลางฐานของเรานะครับ ส่วนเรื่องของตัวท่อน้ำก็จะต่อเชื่อมมาที่ตรงท่อน้ำที่แบบเป็นเรื่องของน้ำเน่าจากระบบสุขาของเราทั้งหมดนั่นเอง โอเคที่เหลือแค่รอให้มีการก่อสร้างให้เสร็จนะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนว่าอุณหภูมิร้อนเกินเกิดอะไรขึ้น อ๋อ <laughs> ตรงนี้นะครับมันเป็นจุดที่มันเจอกับความร้อนระดับ 100 องศาอยู่ด้วย ซึ่งทีนี้นะครับความร้อนมันก็จะค่อยๆร้อนขึ้นมาร้อนขึ้นมาจนกระทั่งทำให้สิ่งก่อสร้างบางอย่างแบบว่าทนอุณหภูมิได้ไม่ถึง 100 เนี่ยก็เลยมีความเสียหายขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งอันนี้มันไม่ได้ใช้นี่นาก็ทำการสั่งรื้อถอนไปก็แล้วกันเนอะแล้วก็อย่างหนึ่งคือมีคนมาเพิ่มพอดีไหนดูซิ อาลี่ไร้การศึกษาวิจัยไม่ได้ก่อสร้างไม่เป็นคนขวาไม่เอาเลยนะครับไข่ซิกสเตอร์เหรอตอนนี้ก็มีเยอะแล้วอะทำอาหารก่อสร้างไม่เป็นกับเลี้ยงสัตว์ไร้การศึกษา อยากได้คนสายเลี้ยงสัตว์อยู่พอดีเลยแต่ว่าคนนี้จะไปเรื่องของการวิจัยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่าให้อยู่ในฐานอย่างเดียวไปเลยก็แล้วกันนั่นก็ขอรับอาลีเข้ามาเป็นสารพันคนที่16กันแล้วกันนะครับโอเคทำการรับมา โอเคทำการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเดินระบบกันเลยดีกว่าก่อนอื่นก็ทำการเชื่อมต่อสายไฟให้มันเชื่อมถึงกันแบบนี้เท่านี้ตัวปั๊มของเหลวก็จะสามารถทำการสูบน้ำในห้องนี้ได้แล้วนะครับแล้วมันก็จะค่อยๆลำเลียงตามท่อน้ำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็มาที่ระบบท่อน้ำที่แบบว่าเป็นขาออกของตัวห้องสุขาของเรานะครับโอเคทำการสูบมาสูบมาสูบมาจะไปดูเรื่องของเชื้อโรคหน่อยซิตอนนี้เชื้อโรคก็ยังมีอยู่เล็กน้อยนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามถ้าหากปล่อยเวลาผ่านไปเรื่อยๆยังไงมันก็เยอะขึ้นอยู่แล้วก็ถือโอกาสสูบมันออกไปให้หมดเลยกันแล้วกันนะครับนี่ทำการสูบตามทางมาเรื่อยๆโอ้โหมารัวๆมารัวๆ <laughs> ดีมากดีมากเพื่อเป็นการเพิ่มปริมาณน้ำในห้องนี้นะครับคือตอนเนี้ยปริมาณไอน้ำต่อห้องนี้เรียกได้ว่าลดน้อยลงเรื่อยๆนะตอนนี้เหลือแค่ประมาณสัก5กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ก็มีการเพิ่มน้ำเข้ามาแล้วแต่ตรงนี้อาจจะไม่ได้มีการเชื่อมถึงกับความร้อนระดับสูงๆหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็รอเวลาจนกว่าอุณหภูมิมันจะเยอะกว่านี้หน่อยก็แล้วกัน เรื่องต่อไปนะครับก็จะเป็นเนื้อหาหลักของเราในคลิปนี้นั่นเองก็คือจะมาทำการขุดเจาะบริเวณด้านซ้ายตรงนี้เลยนะครับคือความจริงใน part เนี่ยตอนแรกคิดว่าอยากจะเข้ามาทำการก่อสร้างบริเวณทางขวาตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นจุดที่มันมีเรื่องของความร้อนอยู่ด้วยแต่ว่าตรงเนี้ยมันยังมีเรื่องของไอ้น้ำอยู่เล็กน้อยนะครับคือมันยังไม่กลายเป็นสุญญากาศไงก็เลยไม่อยากจะเข้ามาทำการก่อสร้างเดี๋ยวจะปล่อยเวลาผ่านไปเรื่อยๆก่อนกันแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นในครั้งนี้ก็เลยจะมาทำข้างซ้ายต่อแล้วก็กำลังไหม้ใครไปไหม้อะไรตรงไหนเนี่ย <laughs> อ๋อตรงนี้มันเป็นจุดที่ค่อนข้างจะร้อนใช่ปะโอ้โหอุณหภูมินี่ ใช้ได้ <laughs> โอเคกลับที่เดิม <laughs> กลับไปที่เดิมก่อนนะครับตรงนี้มันจะมีตัวปล่องเจเซอร์อันนึงอยู่ข้างในด้วยซึ่งก็จะเป็นปล่องเจเซอร์ที่ผมก็จะมีการเปิดมาในครั้งนี้ด้วยนะครับไหนดูซิตรงนี้ก็คือตัวปล่องแก๊สคลอรีนนะครับเป็นปล่องเจเซอร์ที่สามารถพ่นในเรื่องของแก๊สคลอรีนได้ซึ่งแก๊สคลอรีนก็คือแก๊สที่ผมก็จะมีการใช้งานเหมือนกันก็เลยอยากจะขอเข้ามาทำการขุดเจาะกันสักหน่อยนะครับก็จะใช้วิธีการเหมือนเดิมเลยก็คือเป็นการวางบันไดไปทีละชั้นทีละชั้นแล้วก็ทำการขุดเจาะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับงั้นก็มาเริ่มกันเลยตรงนี้ก็ทำการขุดเจาะไปได้เลยจ้าตรงนี้อาจต้องมีการทำทางขึ้นลงเพิ่มกันสักหน่อยนะครับตรงนี้ก็ทำการต่อขึ้นมาทางขวาก็ทำการขุดไปยาวๆขุดไปยาวๆโอเคคนงานครับช่วยเข้ามาทำการขุดเจาะหน่อยตรงนี้ขุดไปตรงนี้ขุดไปโอเคทีนี้กลับไปห้องข้างล่างกันสักหน่อยนะครับตอนนี้เรียกได้ว่าทำไมน้ำเน่ามัน <laughs> ตรงนี้มันเป็นจุดที่มันไม่ได้ไปเชื่อมกับตัวหินที่แบบว่ามีความร้อนรวมๆ500 องศานะครับ ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขอปล่อยเวลาผ่านไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ดูซิว่าถ้าหากน้ำมันล้นขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นมานะครับ ตอนนี้มีประมาณสัก 800 กว่ากิโลกรัมแล้ว แล้วทางขวาล่ะเดี๋ยวซิ ตอนนี้ตัวน้ำเน่านะครับ ก็มีการสูบมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเนี่ย ขอเล่นเกมหน่อยซิ เล่นเกมมาตอนนี้ 900 กิโลกรัมนะครับ 930 950 เดี๋ยวขึ้นมาเรื่อยๆ คือตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าตัวน้ำเน่าที่เข้ามานะครับ มันจะเป็นการทำให้ไอ้น้ำเนี่ยมันเริ่มกลับกลายเป็นน้ำบางส่วนก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้มาตอนนี้น้ำเน่าก็เริ่มมีการไปเจอกับตัวหินที่มีความร้อนรวมๆ500 องศาแล้วนะครับ ก็เริ่มมีการเปลี่ยนสถานะจากตัวน้ำเน่ากลายเป็นไอน้ำ และตอนนี้ไอน้ำก็เริ่มพุ่งเข้ามาในห้องนี้แล้วนะครับ โอ้โห ไอน้ำปริมาณมหาศาลมาก โอเค ก็ทำการปล่อยเวลาผ่านไปเรื่อยๆก่อนก็แล้วกัน แต่ว่าตรงนี้ เอาแล้วไง <laughs> ตรงนี้อาจต้องมีการแก้ไขทางเข้าออกกันสักหน่อยนะครับ รู้สึกว่าจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอุณหภูมิซะแล้ว ตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะขอเข้ามาแก้ไขบริเวณนี้กันสักหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นจุดที่เป็นทางเข้าออกระหว่างห้องไอน้ำตรงนี้นั่นเอง ซึ่งในครั้งแรกสุดนะครับ ผมยังไม่มีเรื่องของตัวน้ำมันดิบ ซึ่งน้ำมันดิบมันจะเป็นน้ำมันที่สามารถทนในเรื่องของอุณหภูมิได้ดีระดับหนึ่ง แต่ตอนแรกเนี่ยไม่ได้มีน้ำมันดิบก็เลยใช้เป็นน้ำใสไปก่อน แล้วทีนี้ตัวน้ำใสถ้าหากว่ามีการเจออุณหภูมิแค่ 100 องศา มันก็มีการเปลี่ยนในเรื่องของสถานะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะขอทำการเปลี่ยนจากน้ำใสตรงนี้ให้กลายเป็นน้ำมันดิบกันละกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอทำการรื้อถอนเลยกันละกัน คือตอนเนี้ยทางซ้ายนะครับ มันมีตัวน้ำมันปิโตรเลียม แล้วก็จะมีแบบว่ามีตัวก๊าซเนี่ยคอยขวางกั้นเรื่องของอุณหภูมิอยู่ ก็เลยสามารถทำการขุดเจาะตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวขอเร่งงานนิดนึง โอเค คนงานเข้ามาทำการรื้อถอนหน่อย และตรงนี้นะครับก็ได้มีการวางที่เทขวดของเหลวเพิ่มเติม เพื่อที่จะนำเรื่องของน้ำมันดิบมาเติมใส่อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือตอนเนี้ยมีปัญหากับเจ้าตัวปั๊มบรรจุขวดของเหลวนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งก่อสร้างที่ทนอุณหภูมิได้แค่ 75 องศา แต่ตรงเนี้ยอุณหภูมิมันเป็น 100 เลยก็อาจจะมีปัญหากันสักเล็กน้อยนะครับ แต่ว่านี่ตอนนี้น้ำใสของเราก็เริ่มมีการไหลลงมาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็จะทำการปล่อยให้น้ำใสตรงนี้มันออกไปสักระดับหนึ่งก่อน จากนั้นก็จะค่อยๆทำการเติมน้ำมัน แล้วก็ทำการปิดตรงนี้ไปเหมือนเดิมนะครับ ยังดีนะที่ว่าตรงด้านซ้ายเนี่ยมันเป็นสุญญากาศอยู่ก็เลยสามารถทำวิธีนี้ได้นะครับ โอเค ทำการให้มันไหลมาพอหรือยัง ตอนนี้เหลือประมาณไม่กี่กรัมแล้วนะครับ งั้นก็ทำการสั่งปิดเลย โอเค คนงานทำการช่วยปิดหน่อยซิ ตอนนี้เร่งงานนิดนึง ทางขวาเป็นไงบ้าง ทางขวาตรงนี้ก็เริ่มมีการหยิบเรื่องของตัวน้ำมันดิบมาเติมแล้วนะครับ ค่อยๆหยิบมาหยิบมา แล้วก็มาเทใส่ตรงนี้ ซึ่งตัวน้ำมันดิบนะครับ รู้สึกว่ามันจะหนักกว่าน้ำใสนะ รู้สึกแปลกเหมือนกันนะ ก็คือถ้าหากว่าเราเอาน้ำมันดิบมาเติมเนี่ย ในเรื่องของน้ำมันดิบมันก็จะจมลงไปข้างล่างนะครับ ตอนนี้อยู่ในวงรอบที่ 415 กันแล้วนะครับ แล้วก็ทำการขุดเจาะไปแบบโอ้โหโล่งโจ้งกันเลยทีเดียว ตรงนี้ก็ทำการสั่งขุดเจาะไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ตรงนี้ไม่มีบันไดใช่ไหม เราก็ทำการสร้างบันไดไปยาวๆได้เลยนะครับ รวมไปถึงบริเวณข้างบนนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องมีการขุดเจาะออกไปเหมือนกันนะครับ จากนั้นทีนี้เรามาดูตัวปล่องแก๊สคลอรีนกันดีกว่านะครับ ปล่องแก๊สคลอรีนงั้นเหรอ งั้นก็ทำการเปิดเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคทำการสั่งขุดเจาะมาเลย ตรงนี้ขอเร่งงานกันสักนิดนึงนะครับ เร่งงานไประดับ8โอเค คนงานสายขุดครับ ช่วยเข้ามาทำการขุดหน่อยเร็ว โอเค มาแล้วนี่ทำการขุดมา ก็คือจะเป็นปล่องที่หน้าตาคล้ายๆกับทั้งปล่องก๊าซธรรมชาติ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ คือแบบหน้าตาจะเหมือนกันเด๊ะเลย แต่เปลี่ยนแค่ในเรื่องของสีเท่านั้นเองนะครับ นี่ และนี่ก็คือตัวปล่องแก๊สคลอรีนนะครับ ซึ่งปล่องแก๊สคลอรีนเนี่ย มันจะควบคุมได้ง่ายกว่าปล่องที่ผ่านมานะครับ ก็คือถ้าหากว่าอย่างเช่น ตัวปล่องก๊าซธรรมชาติ ก๊าซธรรมชาติเนี่ยปล่อยก๊าซอุณหภูมิ 150 องศาใช่ไหม ก๊าซไฮโดรเจนล่ะ ก๊าซไฮโดรเจนคือ 500 ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือ 500 องศานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นปล่องแก๊สคลอรีนเนี่ย มันจะเป็นอุณหภูมิแค่ 60 องศาเท่านั้นเองนะครับ ก็จัดว่าเป็นอุณหภูมิที่ไม่ได้สูงมากมาย อีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถเก็บกักได้ง่ายด้วยนะครับ โอเคทำการขุดเจาะไป ขุดเจาะไป จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะทำการเคลียร์ไอเทมตรงพื้นตรงนี้ให้หมดนะครับ ทำการสั่งเก็บในเรื่องของไอเทมไป จากนั้นทีนี้เราก็จะมาออกแบบจุดที่เป็นการเก็บในเรื่องของตัวปล่องแก๊สคลอรีนกันนะครับจะไปทำการศึกษาข้อมูลก่อน ศึกษาข้อมูลไป ตอนนี้รู้สึกว่ามันอยู่ในฤดูหลับไหลเหมือนกันเนี่ย แสดงว่าเราสามารถเข้ามาแก้ไขได้ง่ายนะครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องการเก็บก๊าซกันละกัน ซึ่งวิธีการเก็บก๊าซผมก็จะขอใช้เหมือนกับบริเวณข้างบนกันละกัน ก็คือจะเป็นการเก็บทั้งเรื่องของก๊าซไฮโดรเจน แล้วก็ในเรื่องของก๊าซธรรมชาตินะครับ โดยการวางในเรื่องของประตูไปเหมือนเดิมเพื่อเป็นการสั่งเปิดปิดแบบนี้นะครับ ซึ่งทีนี้ก็จะมีบางคนมาถามว่า เอ๊ะ ทำไมพี่ไม่เคยใช้วิธีแบบว่าทำการสูบก๊าซโดยการใช้ตัวเครื่องปั๊มก๊าซล่ะ คือครั้งก่อนนะครับผมก็เคยใช้วิธีนี้ไปแล้ว ก็คือจะเป็นการวางเครื่องปั๊มก๊าซไว้ตัวหนึ่งใช่ไหม จากนั้นทำการต่อท่อก๊าซมา แล้วก็เอามาปล่อยไว้ที่รูระบายก๊าซ และในห้องเนี่ยมันจะเป็นห้องที่มีการวางพื้นเอาไว้แบบนี้ จากนั้นก็มีการเทน้ำเข้าไปนะครับ เพื่อเป็นการบอกว่าตรงเนี้ยมันยังเป็นจุดที่มีการปล่อยอากาศได้ แล้วมันก็จะเก็บกักในเรื่องของก๊าซไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าวิธีการนี้เราต้องมีการใช้ในเรื่องของพลังงานไฟฟ้ากับตัวเครื่องปั๊มก๊าซ แต่ว่าวิธีการใช้ประตูนะครับ มันเป็นประตูไฟฟ้าที่เราไม่จำเป็นต้องต่อในเรื่องของสายไฟก็ได้ ก็คือมันจะประหยัดในเรื่องของพลังงานไฟฟ้า ผมก็เลยใช้วิธีนี้จะดีกว่านะครับ เข้าสู่วงรอบที่ 417 กันแล้วนะครับ และตอนนี้ก็มีการวางในเรื่องของประตูไฟฟ้า แล้วก็มีการวางวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ขอข้ามเรื่องการสอนไปนะ เพราะว่าเคยสอนกันไปหลายครั้งแล้วนะครับ และทีนี้ปล่องแก๊สคลอรีนก็ได้มีการวิจัยเสร็จเรียบร้อย มันบอกว่าตอนนี้จะอยู่ในช่วงฤดูหลับไหลนะครับ และกว่าจะตื่นตัวเนี่ยต้องใช้เวลาอีกประมาณสัก 34 วันกันเลยทีเดียวในระหว่างนี้เราก็ทำการก่อสร้างรอไปก่อนกันละกัน ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นการนำเรื่องของก๊าซเอาไปเก็บเอาไว้ทางขวาตรงนี้นะครับ ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นระบบที่มันจะเป็นการนำก๊าซจากทางซ้ายไปทางขวานั่นเอง หมายความว่าทางขวาตรงนี้เราจะต้องมีการวางในเรื่องของห้องที่แบบว่าเป็นการปิดผนึกก๊าซเอาไว้ แล้วก็มีการวางตัวเครื่องปั๊มก๊าซเข้าไปด้วยนะครับ โอเคงั้นก็มาเริ่มกันเลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะวางไงดีวะ ตรงนี้ก็ขอปิดในเรื่องของตัวผนังไปก่อนกันละกันนะครับทำการวางเป็นพื้นกันความร้อนยาวขึ้นมา จากนั้นถัดมาก็คือตรงนี้ก็ต้องมีการวางไปด้วยเช่นกันนะครับ ต่อไปเดี๋ยวขอดูตัวเครื่องปั๊มก๊าซก่อน เครื่องปั๊มก๊าซไหนดูซิ เครื่องปั๊มก๊าซนะครับ ถ้าหากว่าเราวางเข้าข้างในตรงเนี้ยทั้งหมด2เครื่องก็น่าจะโอเคแล้วละมั้งงั้นก็วางไป1เครื่องแล้วก็2เครื่องแบบนี้ จากนั้นถัดมาก็ทำการปิดในเรื่องของห้องตรงนี้ไปนะครับ ปิดยังไงดีวะ ตรงนี้ปิดเลยดีไหม งั้นก็ลงมาข้างล่างตรงนี้1ทีมาทางขวา แล้วก็ทำการปิดผนึกไปแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวตรงนี้อย่าเพิ่งสร้าง เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าไปก่อสร้างไม่ได้ <laughs> โอเค ถัดมาจะเป็นเรื่องของสายไฟฟ้ากับเรื่องของท่อก๊าซนะครับ สายไฟฟ้าเหรอ สายไฟฟ้าก็ต่อมาแบบนี้ก็แล้วกัน การเชื่อมถึงกันให้เรียบร้อย ถัดมาจะเป็นเรื่องของตัวท่อก๊าซ ท่อก๊าซข้างในนี้ขอใช้เป็นท่อก๊าซแบบกันความร้อนกันละกันนะครับ ทำการต่อมาทางขวาแบบนี้1ช่อง ตรงนี้1ช่อง ตอนนี้การก่อสร้างก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่ทำการปิดผนึกห้อง แล้วก็นำในเรื่องของตัวก๊าซที่เราไม่ต้องการจะเก็บเนี่ยออกไปนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะครับ บังเอิญว่ามันไม่มีเรื่องตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันเป็นก๊าซที่หนักที่สุดใช่ไหมครับ ก็เลยทำให้ตรงเนี้ยมันจะมีแต่แก๊สออกซิเจน ออกซิเจนเน่า เพราะฉะนั้นถามว่าเรามีการนำแก๊สคลอรีนมาปล่อยทิ้งเอาไว้ประมาณสักแถวๆนี้ได้ ตัวก๊าซคลอรีนก็จะค่อยๆตกลงมาข้างล่างจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นถามว่าแก๊สคลอรีนมันเยอะแล้วเนี่ย เราก็สามารถทำการปิดผนึกได้โดยที่มันจะมีแต่แก๊สคลอรีนเท่านั้น พูดอย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะครับ ตรงบริเวณข้างล่างนี้คือจุดที่ผมวางตัวเครื่องปั๊มก๊าซเอาไว้เพื่อเป็นการสูบก๊าซขึ้นไปข้างบนใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีการคัดแยกในเรื่องของตัวก๊าซธรรมชาติ จากนั้นเดี๋ยวผมก็จะสร้างเครื่องคัดแยกอีก1ตัวนะครับ ก็เอาเป็นประมาณสัก ตรงนี้ก็แล้วกัน จากนั้นก็คือทำการคัดแยกเรื่องเกี่ยวกับตัวก๊าซคลอรีนให้มันไปทางซ้ายแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ให้มันมาปล่อยเอาไว้ประมาณสักตรงกลางเลยก็แล้วกัน ปล่อยไว้แบบนี้ จากนั้นถัดมาส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะขอต่อกลับไปที่ตัวท่อก๊าซเหมือนเดิมก็แล้วกันนะครับ ทำการต่อขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ให้มันมาเชื่อมกับทางขวา เท่านี้ก็เรียบร้อย จากนั้นถัดมา ท่อตรงนี้ก็คงจะไม่ใช้งานแล้วก็ขอทำการสั่งรื้อถอนตรงนี้ไปเลยก็แล้วกันนะครับ ทำการสั่งรื้อถอนไป ถัดมาจะเป็นเรื่องของสายไฟฟ้า ตรงนี้มีสายไฟผ่านพอดีก็ขอยืมใช้กันหน่อยนะครับ ทำการก่อสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องคัดแยกก๊าซก่อน เราก็ทำการเลือกว่าให้มันเป็นก๊าซที่หายใจไม่ได้ และเลือกเป็นก๊าซคลอรีนนะครับ ก๊าซคลอรีน จากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อท่อก๊าซให้มันถึงกันให้หมดนะครับ ทำการเชื่อมมันถึงกันแบบนี้ จากนั้นเราก็ทำการเปิดการใช้งานได้เลย ตรงนี้ผมมีการวางเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ที่เป็นแบบสวิตช์ เราสามารถทำการสั่งเปิดปิดได้เองเลยนะครับ โอเค ทำการสั่งเปิดมา แล้วก็ทีนี้ตัวก๊าซคลอรีนก็จะค่อยๆถูกสูบตามทางไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ และถ้าหากว่ามาเจอกับตัวเครื่องคัดแยกก๊าซตรงนี้ ถ้าหากว่าเป็นก๊าซคลอรีน มันก็จะออกมาจากช่องสีเหลืองที่เป็นทางซ้ายนะครับ ทำการปล่อยมาดีมาก แล้วก็ก๊าซอย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย มันก็จะขึ้นไปที่บริเวณข้างบนอยู่แล้วนะครับ โอเค ทีนี้ก๊าซคลอรีนก็จะค่อยๆ ถูกลำเลียงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เล่นเกมประดับ3เลย ตรงนี้นะครับผมก็จะทำเหมือนกับ เป็นเหมือนกับเป็นบ่อน้ำเป็นบ่อที่จะคอยเก็บกักในเรื่องของตัวก๊าซคลอรีนเอาไว้นะครับ ก็คือก๊าซคลอรีนมันเป็นก๊าซที่ยังไงยังไงมันก็หนักกว่าก๊าซออกซิเจนอยู่แล้ว มันก็จะค่อยๆตกลงมาข้างล่างเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ และเมื่อตรงนี้มันเต็มไปด้วยก๊าซคลอรีนเมื่อไหร่ ผมก็จะทำการปิดผนึกห้องนี้ไปเลย แล้วมันก็จะกลายเป็นห้องที่มันจะมีแต่แก๊สคลอรีน โดยที่เราไม่จำเป็นต้องแบบทำการสูบก๊าซออกไปข้างนอกอีกเลยนะครับ ผ่านไปแค่1คืนเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้ก๊าซคลอรีนเรียกได้ว่าเต็มพื้นที่กันเลยทีเดียวไหนขอตรวจสอบหน่อยซิ ตอนนี้ก๊าซคลอรีนนะครับเรียกได้ว่าสูงขึ้นมาจนถึงบริเวณชั้นนี้แล้ว หมายความว่าทางขวาตรงนี้เราก็สามารถปิดผนึกห้องนี้ได้แล้วนะครับ และห้องนี้ก็จะเต็มไปด้วยในเรื่องของแก๊สคลอรีน ส่วนทางซ้ายล่ะ ทางซ้ายเหรอ อาจต้องมีการต่อท่อให้มันสูงขึ้นไปกว่านี้อีกสักนิดนึงนะครับ จะได้เวลาปิดเนี่ย มันจะได้ไม่มีเรื่องของตัวก๊าซอื่นหลุดเข้าไปด้วย โอเค คนงานครับ ช่วยเร่งทำการก่อสร้างตรงนี้หน่อย ส่วนทางขวาเดี๋ยวผมก็จะทำการต่อตรงนี้เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ขยายท่อก๊าซตรงนี้ให้มันไปทางซ้ายอีกสักเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้อยู่ในวงรอบที่ 421 กันแล้วนะครับ และตอนนี้ผมก็มีการก่อสร้างพื้นเพิ่มเติมมาเพราะว่ามันจะเป็นการยกสูงขึ้นจะได้รองรับเรื่องของตัวก๊าซคลอรีนได้นะครับ และตอนนี้ก๊าซคลอรีนก็เรียกได้ว่าเริ่มจะเต็มพื้นที่กันแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะทำการปิดผนึกห้องนี้ ผมจะขอวางสิ่งหนึ่งเข้าไปก่อนนะครับ ก็คือจะเป็นรูระบายก๊าซความดันสูงนะครับ ก็คือในกรณีที่เรายังมีแก๊สคลอรีนอยู่ที่อื่นเนี่ย เราก็สามารถเอามาปล่อยเอาไว้ที่ห้องนี้เพื่อทำการเก็บกักในเรื่องของตัวก๊าซคลอรีนต่อไปได้นะครับ โอเค ทำการวางไป จากนั้นก็ทำการต่อท่อก๊าซนะครับ ต่อท่อก๊าซเหรอ ก็ต่อรอไว้แบบนี้ก่อนกันละกันในกรณีที่เราจะนำแก๊สคลอรีนเข้ามาก็สามารถทำการเชื่อมต่อกับท่อตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค คนงานเข้ามาทำการก่อสร้างหน่อยซิ จากนั้นก็ทำการปิดผนึกบริเวณข้างบนนี้ได้เลย อีกอย่างหนึ่งคือตอนเนี้ยมันมีแต่แก๊สคลอรีนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีก๊าซอื่นมาปนเลยนะครับ โอเค ทำการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยเนี่ยขอตรวจสอบหน่อยซิเรื่องของท่อก๊าซก็มีการต่อเชื่อมมาแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ หมายความว่าเราก็สามารถรื้อถอนรูระบายก๊าซบริเวณข้างบน แล้วก็ทำการเชื่อมต่อตรงนี้กันได้เลยนะครับ เพื่อที่จะนำในเรื่องของตัวก๊าซคลอรีนที่เหลือเนี่ยมาปล่อยเอาไว้ที่ห้องนี้นะครับ จากนั้นถัดมาเรื่องของเซนเซอร์อันนี้นะครับ อย่างที่เคยบอกไปว่า ถ้าหากเรามีการเชื่อมต่อกับวงจรตรงนี้ เราต้องทำให้มันเป็นสีตรงข้ามเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานนะครับ เพราะว่ามันจะมาเจอกับตัว logic gate สลับ หรือก็คือเอาตัว not gate ทีนี้เราก็แค่ทำการตั้งค่ามันตรงกันข้าม อย่างเช่น จะให้มีการส่งสัญญาณสีเขียวเมื่อมัน อะไรนะ มันต่ำกว่า 2,000 ก็แล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าบรรยากาศในห้องนี้มันมากกว่า 2,000 เมื่อไหร่ก็จะเป็นการทำให้ระบบตรงนี้สามารถใช้งานได้นะคะ และมันก็จะมีการเปิดปิดในเรื่องของประตูไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อเป็นการดันก๊าซจากทางซ้ายให้เข้าไปสู่ห้องทางขวาให้ได้นะครับ โอเค ทีนี้ส่วนที่เหลือล่ะ ส่วนที่เหลือเราก็สามารถทำการสั่งรื้อถอนได้เลยนะครับ ทำการสั่งรื้อถอน สั่งรื้อถอนไปเพื่อที่จะให้ตัวก๊าซคลอรีนพวกนี้มันตกลงไปข้างล่างนะครับ และเราก็สามารถทำการสูบจากตัวเครื่องปั๊มก๊าซตัวเดิม เพื่อที่จะให้ก๊าซพวกนี้มันกลับเข้าไปในระบบของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน ก็ถือว่ามีการทำห้องที่เป็นการเก็บกักในเรื่องของตัวแก๊สคลอรีนไปที่เรียบร้อย แถมด้วยตัวปล่องแก๊สคลอรีนด้วยนะครับ แต่ว่าตัวปล่องแก๊สคลอรีนเนี่ยต้องใช้เวลาอีกประมาณสัก 27 วันถึงจะมีการปะทุออกมานะครับ แล้วก็ทางขวาเราก็มีการแก้ไขไปหลายเรื่องเหมือนกันนะ ก็เริ่มจากทำการแก้ไขน้ำที่มันขังอยู่ตรงนี้เนื่องจากว่ามันมีในเรื่องของตัวเชื้อโรคนะครับ ก็ทำการสูบน้ำไปจนหมดเรียบร้อย และทางซ้ายตรงนี้ก็ถือว่ามีการแก้ไขที่ดียิ่งขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ไอ้น้ำในห้องเนี่ยเรียกได้ว่าสูบขึ้นมาเป็นแบบ 140 กว่ากิโลกรัมกันเลยทีเดียว ส่วนข้างล่างก็มีการเทน้ำมันเพื่อเป็นการกั้นในเรื่องของอากาศระหว่าง2ห้องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทางด้านบนขวาเป็นไงบ้าง ตอนนี้รู้สึกว่ายังมีเรื่องของไอ้น้ำอยู่เล็กน้อยนะครับ มีไอ้น้ำประมาณสัก 10 กว่ามิลลิกรัม ถ้าหากว่าตรงนี้มันกลายเป็นสุญญากาศแล้ว เราก็สามารถเข้ามาทำการก่อสร้างแล้วก็เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งนี้ก็อาจจะไปทำในภาคหน้ากันจริงๆสักทีหนึ่งนะครับผมโอเคครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน